ครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ลองคอมโบกาโร่ดู ลองคอมโบกาโร่ดู จะมาสอนให้มันงัดขึ้นแบบนี้นะ อย่างแรกคือเราต้อง กด ต่อยค้างไว้แล้วก็กดกระโดด แล้วกด1 2 2วิแล้วก็ กดกระโดด แค่นี้นะครับ แล้ว ก็ทุ่มก็1 2 3กระโดด เรียบร้อยครับ งัดขึ้น แล้วก็แดชสามารถต่อคอมโบ อันนี้ได้ต่อคอมโบท่าแรกได้ เอ็มจะ วอคอมโบ ถ้าคนสงสัยว่า มัน ถ้าถามว่า วอคอมโบมันทำยังไง คอมโบมันทำยังไง วอคอมโบมันทำยังไงก็นี่เดี๋ยวผม เดี๋ยวทำของท่านเริ่มเมื่อกี้เพราะง่ายกว่านะ ดี1 2 3 4แล้วก็กด
ออกไป ออก คนดูมันบัง
ไอ้แค่นี้นะครับ
อย่างที่หยีได้แจ้งไปเมื่อกี้ว่าหยีเคยเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้เมื่อ10 ปีที่แล้ว
เราสามารถซึ่งแล้วก็พัด แบบเนี้ย คอมโบได้ ต้องกดแดชให้ทันด้วย ก็สอนเอาชิปล็อกออกในโทรศัพท์ เนี่ยมันจะมีรูปฟันเฟืองกดเข้าไปแล้วก็กดมันมีเครื่องว่าชิปล็อกกดตอนนี้ แค่นี้
เอาไปให้พวกเขาตามรายชื่อที่เขียน
ถ้ากดกลับมันก็เป็นแบบนี้ ผมก็จะลองมาคอมโบกาโร่ดูวันนี้
ก่อนหน้าที่จะมาที่นี่คุณไม่ได้ชื่อเป็นหนึ่งคุณชื่อโอโซน และเปลี่ยนชื่อเมื่อเดือนก่อนซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ประกาศตามหาพอดีคุณคิดว่าเรื่องนี้มันบังเอิญเกินไปไหมคะ
ต่อยขึ้นไปแล้วก็ 1 2 3แดดหน้าต่อยได้
ถ้าเรื่องนี มีอะไรจะพูดก็เชิญออกไปค่ะ
ต่อย แบบนี้ได้ กาโร่เราเคยเอาแบบ
ไปหาใครมาเนี่ยหยิบตั้งแต่
ตรงกำแพงนี้แล้วก็ 1 2 3แล้วก็อันนี้
แต่วันนี้ฉันยิงฟรีคิกครึ่งสนามเข้าเลยนะ
เคยบอกว่าคนชื่อแก้ว
อัดคลิปอยู่
แบบประตูเอ๋อมากเลย
ต้นตระกูลของเราเลย
ชนะ เนี่ย สามารถทำได้
แล้วเขาเขียนอะไรไว้อะแม่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเขียนอะไรไว้เพราะว่าอันนี้มันเป็นคำโบราณทั้งนั้นอะอ่านไม่ออก
มันสามารถทำได้
แต่ว่า ดูเหมือนทวดเนี่ย เคยเล่าให้ฟังว่า
เอ้า ยังไม่ทันได้ชมวอ
ชีวิตแม่แก้วน่าสงสารมาก เขาไม่สมหวังในความรัก วันดีคืนดี คนรักเขา
จะมาทำวอคอมโบกาโร่ให้ดู
ก็หายตัวไป เขาเลยเขียนจดหมายใส่ในใบลานทิ้งเอาไว้ เผื่อวันหนึ่ง คนรักเขาจะกลับมาเห็น
นี่ครับ นี่ ก็แบบนี้เลย แล้วก็คลิก แล้วก็ต่อได้
ฉันเคยได้ยินว่าตระกูลของเราเนี่ยเป็นตระกูลเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา
นะครับ
นั่นก็หมายความว่า
แล้วก็
จดหมายนี้ก็ต้องตกทอดมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยเหรือแม่
เราสามารถ
ผ่านมาเป็นร้อยๆปีป่านนี้คนรักของทวดแก้วคงจะตายไปแล้วล่ะ ว่าแต่ว่า ใบลานเนี่ยอ่านได้ไหมนะ
แล้วคนมองไม่เห็นว่าวอคอมโบกาโร่
แม่ก็ถามลูกเดียว
ยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย
เอาละเอาละ
2 3
เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อย
เอา
เสร็จแล้วเอากลองนี่ไปขายนะ
ฟาดฟาดฟาด
ได้เงินมา เราจะได้ ไปซื้อดาบจากนายกอบต.กิติคืนมา
แค่นั้น ยกขึ้นจับ แบบนี้แล้วก็ต่อด้วย skill 3ซัด 1 2 3งัดขึ้นเคาะ skill 1
ลูกพี่ ถ้าลูกพี่สงสัยว่าตำรวจเขามาค้นตัวปลอมหรือเปล่า
1 2 3
เดี๋ยวมาจัดการให้
2 3กระโดดทุบ เอา
นี่ แค่เราพิมพ์ชื่อจริงนามสกุลลงในเว็บเนี่ย
ก็ประมาณเนี้ยก็น่าจะตายภายในวัน
เราก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นตำรวจจริง
ในครั้งเดียว
แล้วคุณโลมเขาจะพาตำรวจปลอมมาทำไม ทำเดียวนะ
จริงมันต้อง skill 1โดน 2 3ก็ ก็จับไม่โดนมันจับกระแทกพื้น
เขาเป็นตำรวจจริงเหรอพี่
ก็ มาลอง combo กัน รอ cooldown
ในนั้นฉันไม่มีรูปพี่
รอ skill cooldown ก่อน
เช่นนี้จะรู้ได้อย่างไร
แต่ไปเลยตอนนี้มัน cooldown เสร็จ
ว่าคือคนคนเดียวกัน
หรอ
โอเค cooldown เสร็จแล้วครับ ก็มา งัดขึ้น skill หนึ่ง
ตาเมียว่าพี่ขุนคิดมากไปแล้ว ถึงพลเขาจะดูน่าสงสัยนะ
เหยียบ
แต่ตอนนี้ว่าคุณโนคงไม่คิดอะไรกับไอ้ก้านหรอก
แดด
แต่ตอนนี้เรารีบกลับไปดูไอ้ก้านกับแม่ดีกว่า
เอา งัดขึ้น skill แรกไม่โดน skill สามแทน combo เอาใหม่เอาใหม่เรา skill โอเค
แล้วถ้ามันขอโทรศัพท์คืนเนี่ย
cooldown เสร็จละ
ผมจะบอกว่าตำรวจต้องใช้ในคดีครับ
ก็มาเอาใหม่
ดี
combo ใหม่
ส่วนแกไพโรจน์ แกทำได้ดีมาก
จับ
พวกมันเชื่อสนิทเลยว่าแกคือพันตำรวจโทเรวัตจากกอง
พุ่งไปต่อย งัดขึ้นจับ skill สอง
ครั้งนี้เนี่ยนายดูรอบคอบมากเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม
ถึงขนาดผมสวมชื่อตำรวจจริงเพื่อไปหลอกพวกมัน
กระทืบ
ไม่รอบคอบไม่ได้ คนบ้านนั้นสงสัยทั้งหมด
จับ กระแทกพื้น
ไอ้ปลา
โอเคแค่นี้นะครับขอจบคลิปไปแล้ว
แล้วทีนี้นาย